สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักการงานการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 15 มีนาคม ครึ่งปีหลัง 2563 แนวโน้มความรักการงานการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร เรามาดูนะคะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ การงานการเงินของชาวราศีกุมมีไพ่อะไรบ้าง ไพ่สี่ถ้วย ไพ่แปดดาบ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ สี่ถ้วยนะคะ <coughs> เรื่องของการงานนะคะ สี่ถ้วยก็อาจจะเป็นช่วงที่เรายังไม่เต็มที่นะคะ เรื่องงานเนี่ยมันยังไม่ออกมา ให้พึงพอใจให้พอใจสำหรับเรานะคะ ในช่วง เดือนสิงหา อาจจะลูกค้าน้อยนะคะ เรื่องงานเนาะอาจจะลูกค้าน้อยหรือว่าเราอยากได้มากกว่านั้นนะคะกำไรการลงทุนที่เราลงทุนไปมันอาจจะไม่ได้เป็นเต็มเน็ตเต็มหน่วยเท่าไหร่ แต่ก็สามารถที่จะยังมีลูกค้าอยู่นะคะ หรือว่างานที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นไปได้เรื่อยๆ แต่มันอาจจะไม่ได้เต็มที่หรือว่าได้อย่างที่เราคาดหวังไว้ แต่ก็ยังไปได้อยู่นะคะ สำหรับ เดือนสิงหา ส่วนเรื่องของการเงินเป็นไพ่แปดดาบแน่นอนนะคะสถานการณ์รัดกุมเนาะบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นนะคะช่วงนี้ก็อะไรที่จำเป็นก็ใช้จ่ายที่มันต้องจ่ายออกไป รายจ่ายที่เราต้องจ่ายออกไปแต่รายรับของเราอาจจะมีด้านเดียวนะคะหรือว่า ช่องทางที่จะ ได้มาค่อนข้างรัดกุม ดังนั้นนะคะก็ใส่เข็มขัดตัวเองหน่อยนึงนะคะอะไรที่จำเป็นหรือไม่จำเป็นเนาะก็เป็นช่วงที่ต้อง save ตัวเองหน่อยก็จะดีเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรัก Wheel of Fortune อยู่ในช่วงของการเรียนรู้คนที่กำลังคบหากันอยู่ก็กำลังดูใจกันอยู่ส่วนคนโสดนะคะก็อยู่ในช่วงของกำลังอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของความที่แม่หมอคิดว่าเป็นไปทางที่บวกนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะเจอคนถูกใจหรือมีคนเข้ามาใหม่ นะคะคนที่เข้ามาใหม่คนโสดนะสำหรับคนที่กำลังคบหาคุยกันอยู่นะคะสถานะไม่ชัดเจนหรือว่ากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะคะแค่คนคุยเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะเรียนรู้กันไปก่อนและอาจจะมีการพัฒนาในความสัมพันธ์ ส่วนความรักของคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะเอาใจใส่ดูแลกันเปิดใจรับฟังให้กำลังใจกันนะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีอันนี้คือเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับชาวราศีกุม ต่อไปเราไปดู เดือนกันยายนกันบ้าง <coughs> เดือนกันยายนเรื่องของการงานการเงิน และเรื่องของความรัก เดือนนี้ก็ค่อนข้าง เข้มแข็งนะคะอึดเหมือนกันกันยายน ชาวราศีกุมมีไพ่ Chariot นะคะการงาน Chariot นี่คือคุณก็ต้องมีความอดทนกระตือร้นนะคะ speed ตัวเองหน่อยหนึ่งนะค่อนข้างที่จะรับได้นะคะกับงานที่เข้ามาหนักๆพอสมควรก็ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่เหมือนไพ่ชุดแรกเดือนแรกนะคะเดือนสิงหาก็ไม่ได้ดั่งใจหรอกแต่คุณก็ต้องอดทนต่อนะคะต้องสู้ต่อเป็น Chariot ให้กำลังใจตัวเองและก็เคลื่อนที่เหมือนกับว่า พยายามกระตือร้นในการทำตลาดด้วยพยายามที่จะทำให้เราสามารถที่จะไปต่อได้นะคะสำหรับการงานที่บางท่านนะคะที่เข้ามาเนี่ยงานประจำนะคะก็ต้องอดทนกันไปก่อนนะคะส่วนการค้าการขายเนี่ยพยายามกระตือร้นกันหน่อยนะคะก็จะสามารถคุยอยู่ได้ ต่อไปเรื่องของการเงินการเงินมี3ดาบ ระมัดระวังการใช้จ่ายแล้วก็การ เซฟอย่างแรงนะคะเพราะว่า3ดาบนี่คือเดี๋ยวมันจะเข้าตัวนะถ้าเรา รับมาจ่ายไปรับมาจ่ายไปเนี่ยพยายามคงที่ไว้นะคะเพราะว่ามันมีเหตุที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วเนาะมันมีสิ่งจำเป็นที่เราต้องจ่ายแต่รายรับของเราก็ค่อนข้างที่จะมันก็ค่อนข้างที่จะสตรองนะเรารับมาเนี่ยคือการทำงานของเราก็ต้องลุยต้องสู้มายากพอสมควรดังนั้นพยายามเซฟเข็มขัดไว้อยู่นะคะก็จะดี8 ลบ 3เป็น5ดาบ5ดาบก็คือว่า บางทีแรงกดดันหลายๆสิ่งหลายอย่างจะเข้ามาหาเราดังนั้นอะไรที่ นะคะอะไรที่แบบ ไม่จำเป็นหรือว่าพยายาม save ได้ ก็ยิ่งดีนะคะไม่จำเป็นก็พักกันไปก่อนนะพยายาม save เข็มขัดตัวเองเรื่องของการเงินยังคงรักษา ความรู้ความยังคงรักษาการควบคุมการเงินไว้อยู่นะคะในเดือนกันยายน ต่อไป เรื่องของความรัก เรื่องของความรักเดือนนี้กันยายนนะคะเรื่องของความรักของชาวราศีกุมภ์พยายามใจเย็น อย่าใจร้อน นะคะพยายามใจเย็นอย่าใจร้อน ในการคบหา ดูใจกันไปก่อนเขาคิดอย่างนั้นเขาคิดอย่างนี้เขามีปัญหานู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะคะคอยให้กำลังใจกันและกันตัวเราก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องเจอปัญหาเนาะแล้วก็การงานการเงินของเราด้วยทั้งสองฝ่ายเป็นช่วงที่กำลังต้องพยายามปรับจูนงั้นพยายามใจเย็นเข้าไว้อย่าใจร้อนนะคะเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆให้มีให้กันบางทีเราอาจจะใช้คำพูดหรืออะไรอารมณ์นะคะอย่าตัดสินด้วยอารมณ์ในเดือนกันยายน ต่อไปนะคะเราไปต่อ <coughs> เดือนตุลาคมราศีกุมภ์นะคะการงานการเงิน ชาว <coughs> ขออภัยค่ะชาวราศีกุมนะคะเดือน ตุลาคมมีสี่เหรียญ ช่วงนี้ก็รัดเข็มขัดนะคะการเงินของคุณอาจจะเป็นสี่เหรียญสี่เหรียญหมายถึงว่าเริ่มที่จะต้องอยู่ในช่วงของปลายปีแล้วนะคะค่าใช้จ่ายที่เข้ามาการเงินเนี่ยก็จะมาเร้าอยู่เหมือนกันบางทีเราอาจจะทำงานไปด้วยแล้วก็ต้องรู้สึกคิดเรื่องการเงิน นะงานทำงานไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วเงินมันไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือว่าได้มาการงานนะคะการงานที่ ลงทุนหรือธุรกิจช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนชาวราศีกุมนะคะเพราะคุณมีสี่เหรียญสี่เหรียญคือบางทีเราเซฟต้นทุนของเราไว้ก่อนก็จะดีนะคะพยายามค่อยประคับประคองการค้าของเราค่อยประคับประคองไปก่อนอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มนะคะดูสถานการณ์ไปก่อนอดทนรอลูกค้าไปก่อนนะคะแล้วก็พยายามที่จะให้บริการลูกค้าอย่างดีแล้วก็ให้เขากลับมาอีกนะคะอันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าถ้าเราไป save ตัวเองหรือว่าเราไป ถ้าเราเก็บเงียบนะเก็บเงียบหรือว่าไม่ค่อยบริการลูกค้าเท่าไหร่เนี่ยแน่นอนนะคะลูกค้าจะไม่กลับมาหาเราดังนั้นการลงทุนเนี่ย ก็ต้อง save ตัวเองอย่าเพิ่งลงทุนเพิ่มนะคะก็อย่าเพิ่มขยายนะคะแต่ว่าสามารถที่จะควบคุมการค้าของเราไปได้เรื่อยๆและให้บริการลูกค้า อย่างดีนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะไปต่อได้อีก อันนี้เดือนหมายถึงเดือนตุลานะคะสำหรับคนที่มีการค้าการลงทุนการใช้เงินในการทำธุรกิจการงานนะคะต่อไป การเงินเป็นเดวิลนี่แหละมันมีเหมือนกับว่ามีเรื่องที่ต้องลงทุนจ่ายออกไปดังนั้นคุณต้องระมัดระวัง save ตัวเองในเดือน ตุลาคมเรื่องของการงานการเงินที่ต้องจ่ายออกไปหรือลงทุนออกไป นะคะในเรื่องนี้ต้อง save ตัวเองหน่อยนึงต้องพยายาม ใจเย็นแล้วก็พยายามที่จะไต่ตองพิจารณาทบทวนให้ดีในเรื่องของการใช้จ่าย นะคะมี Devil เข้ามา3ดาบมี8ดาบเนี่ยมันเหมือนกับมีแรงกดดันเรื่องการเงินพยายามประคับประคองไปก่อนแต่อย่าเพิ่งแบบอะไรที่ไม่จำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องใช้นะช่วงนี้ก็ต้อง save ไปก่อนนะคะ save ไปก่อน เรื่องความรักเริ่มดีขึ้นนะคะความรักของชาวราศีกุมเดือนตุลาเริ่มดีขึ้นจากความรู้สึกที่ต่างคนต่างรู้สึกว่า ไม่เข้าใจกันหรืออยู่ห่างกันหรือรู้สึกต่างคนต่างอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันมืดๆนะในเดือน กันยายนก็เริ่มมีพลังงานที่จะทำให้เราหวนกลับมาคุยกันอีกได้หรือว่ามาสานต่อได้หรือความรักของเราไปต่อได้นั่นเองนะคะมันมีการแบบแรงบันดาลใจนั่นเองให้กำลังใจกันและกันนะคะพยายามอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะชาวราศีกุมเรื่องของความรักนะคะก็ค่อนข้างที่จะ เข้มแข็งหน่อยนึงในเดือน3เดือนแรกนี้นะคะ3เดือน3เดือนหลังนะคะสิงหากันยาตุลาก็ค่อนข้างที่จะต้องอดทนอึดหน่อยแล้วกันนะคะไม่ว่าการงานการเงินความรักนะพยายามประคับประคองเอาไว้ให้ดีเรื่องการเงินก็ต้องควบคุมให้ดีเช่นเดียวกันการงานที่ลงทุนก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเพิ่มนะคะแต่ก็สามารถทำที่เรามีให้ดีที่สุดนะคะการบริการลูกค้าการทำให้ลูกค้าติดเราแล้วก็หวนกลับมาคุยมาติดมากลับมาใช้บริการเราอีกครั้งหนึ่งนะคะหลายๆครั้งเนาะอย่างนี้นะคะชาวราศีกุม ต่อไปเดือนต่อไปนะคะเป็นเดือนพฤศจิกายนเดือนพฤศจิกายนนี้มีไพ่อะไรบ้าง <coughs> มีไพ่อัศวินดาบมาแล้วค่ะ ราชาดาบมาแล้ว ไพ่9เหรียญ เดือนพฤศจิกายนนะคะเริ่ม speed ตัวเอง เริ่ม speed ตัวเองนะคะการงานการเงินการงานเริ่ม speed ตัวเองเริ่มมีความกระตือร้นขยันดีขึ้นเริ่มคล่องตัวละนะคะเดือนพฤศจิกายนราศีกุมเริ่มคล่องตัวละอยากจะ speed อยากลุยขยันจากที่ตัวเอง save มานานใน3เดือนแรกนะคะ สิงหากันยาตุลานี่คุณ save ตัวเองมาค่อนข้างมาถึงเดือนพฤศจิของคุณพร้อมที่จะ speed แล้วนะคะเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะเริ่มมีสะพัดละพฤศจินี้เริ่มสะพัดละเศรษฐกิจเริ่มอาจจะดีขึ้นนะคะเริ่มจากคล่องตัวละ ต่อไป เรื่องของการเงินคุณเริ่มรู้สึกว่าคุณนั่งบัลลังก์ละการเงินของคุณเริ่มเข้ามาแล้วคุณสามารถควบคุมจัดการมันได้แล้วจากรู้สึกเครียดๆจากรู้สึกเหนื่อยๆกับการเงินทองที่ไหลออกนะคะเริ่มมีเข้ามาเริ่มมี กระตือร้นเริ่มมีพลังงานมากขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินควบคุมได้เรื่องของการงานคุณเริ่มคล่องตัวขึ้นมันเริ่มดีขึ้นแน่นอนนะคะปลายเดือนคือพฤศจิกายนส่วนไพ่9เหรียญ อยู่ตำแหน่งของความรักคุณเริ่มรู้สึก happy ดีแล้วรู้สึกสบายใจโล่งใจจากที่เหนื่อยหนักจากที่แบบต่างคนต่างหันหลังให้กันหรือคำพูดอะไรคุยกันไปนิดอะไรหน่อยก็แบบไม่เข้าหูหรือว่าอยู่เงียบๆนิ่งๆกันมาสักพักก็เริ่มรู้สึกโล่งใจสบายใจขึ้นมาบ้างเริ่มโอเคหันหน้ามายิ้มให้กันบ้างนะคะเริ่มดีขึ้นนะคนโสดนะคะก็มีความรู้สึกว่าฉันยังรักษาความโสดของฉันต่อไปสำหรับคนที่กำลังคบคุยกันอยู่ก็เริ่มจะมีแววหวานหวาน happy ขึ้นมาบ้างละนะคะส่วนคนที่คบมีแฟนกันอยู่เนี่ยคุณเริ่มรู้สึกจะเข้าใจกันมากขึ้นมันเริ่มแบบโปร่งขึ้นมาบ้างแล้วหรือว่าเศรษฐกิจหรือการช่วงนั้นอาจจะเริ่มมีคลี่คลายสถานการณ์ ก็เป็นไปได้นะคะต่อไปเดือนธันวาค่ะ เดือนธันวาชาวราศีกุม การงานของคุณเป็น9ถ้วยไม่ใช่10ถ้วยนะ <laughs> แม่หมอจะไป10ถ้วยแล้วค่ะ9ถ้วยแล้วก็6ถ้วยแล้วก็ไพ่ โอ้โหนะคะ1เหรียญเดือนธันวาคมเป็นช่วงที่สวยสำหรับชาวราศีกุมเดือนธันวาเรื่องของการงานคุณเริ่ม happy มีความสุขดีการค้าการลงทุนของคุณเริ่มสะพัดดีขึ้นนะคะเป็นพ่อค้านะหรือลงทุนอะไรไปแล้วได้ดั่งใจมีกำไรเข้ามาบ้างแล้วนะคะการงานของคุณเริ่มรู้สึก happy คุณทำงานประจำอาจจะมีโบนัสของบริษัทเข้ามาด้วยนะคะรู้สึกดีขึ้นละเริ่มสว่างไสวนะคะเริ่มนั่งเริ่มนิ่งมีความสุขดีเรื่องงานของคุณเริ่มมี happy แล้วนะคะความรู้สึกดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วส่วน เรื่องของการเงินการช่วยเหลือนะคะความสุขจากลูกค้านะแล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณนะคะหรือขอความช่วยเหลือจากใครหรือเราอาจจะช่วยเหลือคนอื่นได้บ้างนั่นหมายความว่าเราเริ่มดีขึ้นเริ่มจากที่ว่าอะไรที่มันจะควรได้หรือกำไร นะคะการเงินหรือกำไรหรือส่วนที่เราค่าตอบแทนหรือโบนัสนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะเป็น6ถ้วย ส่วนไพ่ ความรักเป็นไพ่1เหรียญจากที่คบหาดูใจกันมานะคะเริ่มเห็นทุกข์เห็นสุขมาด้วยกันเริ่มเข้าใจกันเริ่ม สานความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ข่าวดีคนที่กำลังคบหาคุยกันนานก็อาจจะมีเกณฑ์แต่งงานคนที่โสดก็มีเกณฑ์ที่จะพบความรักครั้งใหม่หรือว่าคุณอยากจะสละโสดแต่อยากหาคนที่ใช่ ส่วนคนที่กำลังคบคุยกันอยู่นะคะคบคุยกันอยู่ไม่สถานะไม่ชัดเจนคุณมีเกณฑ์ที่จะชัดเจนมากขึ้นเริ่มจะเปิดตัวแล้วนะคะสถานการณ์ในเดือนธันวาคมค่อนข้างที่จะสว่างนะคะไม่ว่าความสุขแล้วก็โอกาสหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกำลังจะเข้ามาเปิดเป็นสีทองให้กับชาวราศีกุมลองพิจารณาไตร่ตรองดูนะคะเอาไว้เป็นแนวทาง ของ ไพ่ของแม่หมอชุดนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ครึ่งปีหลังอย่างไรแล้วนะคะในช่วงจะถึงจุดนั้นก็ขอให้เข้มแข็งอดทนเนาะและก็พยายามเซฟในเรื่องของการเงินตามที่ แม่หมออ่านมานะคะเอาไว้เป็นแนวทางก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็กดติดตามแม่หมอมาโดยตลอดแม่หมอขอขอบคุณจริงๆค่ะโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ